สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ปืนหมัดเพชรนะ แต่ว่าจะมารีวิวแค่ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่จะใช้กับฉันนะ เพราะว่าอีกหนึ่ง skill เนี่ย หลายคนก็คงจะ พอเข้าใจกันแล้วล่ะ ก็คือเมื่อเราทอยตกที่เดียวกับฝ่ายตรงข้าม หรือทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีโอกาส 60 เปอร์ผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของเรานะครับ แบบสุ่มบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์เมื่อไม่แสดงผลแน่นอน skill เนี้ยหลายคนเข้าใจนะครับ แต่ว่านะครับ skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยหลายคนอาจจะงงเอ้ยมันใช้ยังไง มันป้องกันอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูนะครับ วิดีโอที่ผมจะเอามาใช้ประกอบในคลิปนี้นะครับ ก็มาจากเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เพราะว่า ID รองของผมเนี่ยมันมีจี้กับการ์ดพอที่จะรีวิวได้นะ ส่วนของไทยนี่มันมีไม่พอนะครับ มันมีไม่พอนะ ไปเราไปดูกันว่ามันป้องกันอะไรบ้างนะครับ ไม่ใส่จี้ปืนหมัดเพชร ถ้าเราไปเจอฝ่ายตรงข้ามที่ใส่หมวกหุ่นไล่กามา แล้วเราไม่มีจี้ปืนหมัดเพชรหรือว่าออฟป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ เราก็จะถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีด้วยการสาปให้เป็นหุ่นไล่กาได้อย่างง่ายดายนะครับเมื่อเราถูกสาปแล้วเนี่ยเราจะถูกฝ่ายตรงข้าม
12. 6.
โจมตี ได้ตามใจชอบนะครับ
My turn.
หลังใส่จี้ปืนหมัดเพชร
My turn. 5. W 6. 랜드마크 건설. W 12.
ไม่ใส่จี้ปืนหมัดเพชร ถ้าเราทอยตกพื้นที่ของเพ่ยๆเนี่ย เรามีโอกาสนะครับ จะสุ่มรับ 1 ใน 3 เมนูของเพ่ยๆนะครับ แต่ที่เราต้องจ่ายแน่นอนก็คือเงิน 30% นะครับ ที่เราต้องจ่ายให้เพ่ยๆแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนนะครับ 1 ใน 3 เมนูของเพ่ยๆก็มี โกงค่าก่อสร้างแพงขึ้นโกงค่าซื้อต่อแพงขึ้นหรือถูกทำลายเต๋าไป1ลูกนะครับ กับเมื่อเราทอยผ่านพื้นที่ตัวเองนะครับยกเว้นแลนด์มาร์กนะเราก็จะถูกทำลายเมืองเนี่ยไอ้2อย่างหลังเนี่ยเรามีโอกาสรอดนะครับถ้าเราใส่ ปืนหมัดเพชรไป หลังใส่จี้ปืนหมัดเพชร
더블 12. 이럴 수가. 더블 10. 목적지를 선택하세요. 이럴 수가.
ไม่ใส่จี้ปืนหมัดเพชร หลายคนคงจะมีปัญหาเมื่อเจอกับมีเมียนแล้วถูกมีเมียนขังกงนะครับพอขังกงเสร็จเนี่ยก็จะทอยลูกเต๋าเร่ง speed นะครับปัญหาเนี่ยจะหมดไปถ้าเราใส่ปืนหมัดเพชรไปนะ
7. 포춘 카드. My turn. 이럴 수가. 더블 2.
หลังใส่จี้ปืนหมัดเพชร
더블 6. 랜드마크 건설. 더블 2. 포춘 카드. 카드를 보관합니다. 더블 2. 포춘 카드. 랜드마크 건설. My turn.
ไม่ใส่จี้ปืนหมัดเพชร เอฟเฟกต์ผลกระทบเนี่ยบอกเลยครับ skill นี้น่ากลัวมากๆนะครับ เซิร์ฟไทยนะครับที่มีการ์ดเอฟเฟกต์ผลกระทบนะก็มีเลนดาร์กเลน เจ้าหญิงอิซาเบลควีนอิซาเบลนะครับ4การ์ดนี้นะที่ไทยนะครับแต่ว่าที่เกาเนี่ยมีเยอะพอสมควรเลยก็มีเลนมีโกลอสนะครับมีไพ่ทาโร่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้า เอฟเฟกต์ผลกระทบเนี่ยแสดงผลมันเป็นยังไงหรอก็1นะครับ จี้จำกัดครั้งทั้งหลายหรือการ์ดจำกัดครั้งทั้งหลาย จะหายไปนะครับเช่นหมวกป้องกันมีป้องกัน2ครั้งถ้าเราไปตกเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยมันก็จะหายไปนะ แล้วก็ บีฮยองรันนี่ก็มีป้ายสี2ครั้งใช่ไหม ถ้าไปตกเนี่ยก็หายไปนะครับก็หายไปป้ายสี2ครั้งก็จะป้ายไม่ได้เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังสกัด recharge นะครับไม่ให้ recharge skill เนี่ย เป็นระยะเวลา2 turn นะครับผม นี่แหละความน่ากลัวของ เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ หลังใส่จี้ปืนหมัดเพชร ปัญหาเหล่านั้นจะหายไปถ้าเราใส่ปืนหมัดเพชรนะครับผม
랜드마크 건설. 7. 랜드마크 건설. My turn. 더블 4. 랜드마크 건설. My turn. 더블 12.
ไม่ใส่จี้ปืนหมัดเพชร จี้หรือการ์ดที่มี skill ทำลายลูกเต๋าที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับก็มี ถุงมือทำลายลูกเต๋าหมีทำลายลูกเต๋าหรือการ์ดแชมเปี้ยนมิโนวาเป็นต้นนะครับ skill พวกนี้จะทำลายลูกเต๋าเราจากที่เรามีลูกเต๋า2ลูกก็จะเหลือ1ลูกแต่ถ้าเราใส่ ปืนหมัดเพชรไปเนี่ยปัญหาเหล่านี้ก็จะหายไปเราอาจจะโดนบังคับย้ายเฉยๆแต่ว่าลูกเต๋าเราก็จะยังคงอยู่นะครับ
11. 이럴 수가.
หลังใส่จี้ปืนหมัดเพชร
Yes. 더블 12. 포춘 카드.
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าผมตกหล่น
12.
skill อะไรไปก็ขออภัยด้วย ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยรีวิวแค่ skill หลักๆนะครับ ส่วน skill อื่นๆอาจจะมีอีกแหละ แต่ผมไม่ได้เอามา ผมก็ขออภัยด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย
9. My turn.